และเจ วู้ ตรงไหนครับเนี่ย ยืนตรงไหนก็ได้ครับ
Seven eight nine Let's go สวัสดีครับพวกเรา
Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE นี่
DICE ครับ สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีครับอาโปครับ
เย้
สวัสดีครับอเล็กครับ
เย้ มันเนี่ย อะนี่อะไร เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยนะ การเป็นบอยแบนด์
เลยมาร่วมงานกับเลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
ครับก็การร่วมงานกับเลครั้งนี้ก็ดีใจครับ อุ้ย
ก็ดีใจครับผม
ก็ดีใจ
ดีใจ
ก็ดีใจครับหนูเพิ่งหายหวัดครับโทษทีครับ
<laughs>
ก็ดีใจครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วพวกเราก็กินเลอยู่แล้วหมายถึงว่าเป็นเราเป็น
ใช่ใช่
LaysSTAX ด้วยใช่อันนี้ตัวหนูกินจริงๆแบบว่ากินทุกวันจริง
กินทุกวันกินทุกวันจริงใช่
กินทุกวันเลยครับ
งั้นพี่ต้องถามเลยว่ารสโปรดของทุกคนเออยังไงบ้าง
อ่า
ๆหนู spicy lobster ค่ะ
อเล็กก่อน อเล็กก่อนอเล็กก่อน
อ่ะผมก่อนนะ ผมชอบ
อ่าอ่า
ทุกรสเลยครับเอาจริงแต่ว่าที่กินบ่อยจะเป็นรส
เออ
original ครับ
อ่า
ใช่
ของหนูที่กินบ่อยคือ spicy lobster ครับ
อ่า
ของเจเป็น hot chili squid ครับหมึกย่างหมึกย่าง
แต่ละคนก็คือจะแตกต่างกันไปเพราะว่าอร่อยทุกรส
ใช่มันอร่อยทุกรสจริงครับ
ใช่ครับ
วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกับเลบ้างดีกว่า
LaysSTAX
ครับก็จะมีนี่นะครับอย่างแรกคือเราก็จะมาถ่ายรูปร่วมกับแบบบูธกิจกรรมต่างๆครับแล้วก็จะมีกิจกรรมเกมบนเวทีด้วย
ใช่ใช่
ใช่อยากให้ทุกคนรอติดตาม
มีถึงสองเกมเลยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตาม
เออ spoil เหรอ
เฮ้ยเราติดตามเราติดตามดี
รอติดตาม
มีเกมแล้ววันนี้มีเพลงหรือเปล่า
กว่า
เออจะได้มีการโชว์หรือเปล่า
โอ้ย วันนี้เราจะไม่มีการโชว์แต่อย่างใดนะคะแต่ว่าถ้าอยากให้โชว์พวกเราก็จะมาจัด blocking
ก็จะโชว์เลย
จัด blocking ตอนนี้เลย
รอเล่นค่ะรอเล่น
จัดบล็อกเลย
ตอนนี้เลย
<laughs>
อ่ะเอาฝากดีกว่าค่ะฝากเลแตกกับแฟนๆ
ครับก็ฝาก LaysSTAX ด้วยนะครับว่าอร่อยทุกรสจริงๆแล้วก็ใครแบบว่ามี moment อะไรที่ชอบก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันได้นะครับมาพูดคุยกันในแท็กแล้วก็แบบมีภาพมีอะไรก็มาติดแท็กกันได้
ใช่ครับ
เปิดโหมดพักเปิดเลสแต็ก
อ่า
เย้
เออนี่ปิดสวยปิดสวยอ่ะถามถึงพวกเราเนี่ยเพิ่งเดบิวต์ไปเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปไปร่วมงาน
ครับผม
T-Pop Stage ด้วย
ใช่
อ่า
ก็หลังเดบิวต์ไปก็ทยอยกันป่วยนะครับแบบว่าใช่ติดติดกันช่วงนี้
ใช่
ใช่
แบบอากาศเปลี่ยนฝุ่นเยอะด้วยครับเลย ก็ผัดผัดกันป่วยใช่
มาผัดกันป่วยไป
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะโปเพิ่งหาย
ใช่ครับหนูเพิ่งหายยังก็ยังไม่ได้หายดีแต่ว่ามีอาการเจ็บคอบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าเดินหน้าต่อเดินงาน
แต่ว่า แต่ว่าพร้อมเจอแฟน
พร้อมเจอแฟนๆ
พร้อมครับ
พร้อม
ครับ
พร้อมพร้อมเสมอ
ครับพร้อม ก็อยากให้แฟนๆ ปกป้องตัวเองด้วยโรคภัยไข้เจ็บเยอะค่ะช่วงนี้ฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะ ครับ
ๆอ่ะต้องถามคนเลยว่าเราได้ไปขึ้น
ใช่
stage ใหญ่โชว์ให้แบบว่าเขาเรียกว่าแบบวงการ T-Pop ศิลปินรุ่นพี่ด้วยเห็นเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนั้น
ครับผม
ก็ตื่นเต้นมากครับ อย่างแรกคือแบบตื่นเต้นเพราะว่าหลังจากเดบิวต์อ่ะเป็น
ตื่นเต้นจริงใช่
stage แรกเลยที่เราขึ้นโตตี้ครับผมก็ตื่นเต้นกันมากๆ
ครับผม
แล้วก็ฝึกซ้อมกันหนักมากๆครับ
สุด
หนูว่ามันเป็น อะไรที่แบบผ่านไปไวมากกว่าเพราะว่าปีที่แล้วยังมาในฐานะแบบ trainee อยู่เลย
อ่าใช่ใช่ใช่
ๆใช่
แบบผ่านไปปีเดียวก็แบบว่ามาในฐานะศิลปินแล้วแบบมาในวง DICE อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตื่นเต้นมากๆ
ครับผม
อย่างแบบปีที่แล้วเราเดินมาเนี่ยคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักเราพอปี
ดีใจ
อ่า
นี้พอก้าวเข้าสู่พรมชมพูแล้วมันเป็นยังไงบ้างอเน้องเจบ้างเจน้องเจ
เออ
ก็อย่างแรกดีใจครับที่มีพี่ๆได้รู้จักเรามากขึ้น ก็เราก็ยังเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิม
เด็กน้อย
แต่ก็มาในฐานะศิลปินครับพอปีแล้วเราก็มาในฐานะ trainee เนาะมาดูรุ่นพี่แสดงอะไรอย่างนี้แต่ว่าปีนี้ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงด้วยครับ
ใช่
ก็ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นจริงวันนั้นใช่
ใช่
แต่หลาย ๆ คนก็คือชมว่า performance เราแบบดีมาก
ดีอยู่ใช่ไหมคะ ชอบไหมโอ้
แต่เสียดายน้องชีส
สบายใจ
น้องชีสไม่ได้มาใช่
น้องชีสไม่ได้ขึ้นนะวันนั้น
แล้วแล้วเราได้เข้าไปดูfeed
ครับ
feedback ไหม
จริงๆเข้าเข้าไปดูตลอดครับ
ก็ดูครับ
แบบว่าพอหลังจบงานก็แบบทยอยกันเข้าไปอ่าน feedback ต่างๆ
ครับผม
ก็โอเคครับ รู้สึกว่าโอเค
feedback ดีครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ดีดี
ที่ชอบ
เราเราจะแบบเอา feedback นี้ไปทำอะไรให้แบบมันต่อยอดอะไรกันอีกบ้างเออ
เออ อ่าก็เราก็จะเอา feedback ของทุกคนนะครับมาทำให้โชว์เรามันจึ้งกว่าเดิม
ใช่ใช่
เออ
อ๋อให้มันทำมันถึงแล้วก็ทำมาให้ถึงอีกใช
ดีกว่าเดิมอีกใช่
ต้องแบบโห้งไปอีก
่
โอ้ย
เออ
โฮงอีก
ห้องเกิน
<laughs> โห้งไปอีก
เอาให้โฮง
อ่ะอย่างวันนั้นเนาะเอ่อวงเพื่อนวงเพื่อนมาเขาก็ได้รางวัลด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ก็
เออดีใจดีใจมากๆใช่
ดีใจกับบัสมาก ๆ ครับผม คือบัสเขาพยายามกันมาก ๆ เลย แล้วก็แบบ เวลาซ้อมอย่างเงี้ย บัสคือแบบเลิกดึกกว่าเราเยอะๆแบบเยอะมากอะไรเงี้ย
สุดๆซ้อมกันหนักหน่วงเลย
ใช่
เรา
ก็ดีใจกับบัสมาก
เรา moment นั้นเราได้แบบยินดีหรือเราได้เป็นอะไรกับทางเพื่อนเพื่อนบ้าง
ๆ จริงๆ moment นั้นเราอยู่ backstage ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
กำลังเตรียมตัวอยู่
เตรียมตัว
ตัวพอดี
ดูผ่าน
ใช่ครับ
ใช่ใช่
จอดูผ่านจอ
แต่ว่าก็พอทราบทราบว่าแบบว่าคะแนนโหวตต่างๆก็แบบว่าทำให้บัสแบบว่ามาจากความพยายามของเขาทั้งหมดเลยทำให้แบบ ก็ดีใจมากๆเหมือนกันที่มันอาจจะทำให้เขาหายเหนื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ใช่
พวกเราเดบิวต์แล้วเนอะเดี๋ยวเอ่อชื่อแฟนดอมอะไรพวกนี้ใกล้หรือยัง
อืม
ยังยังเลยครับเพิ่งเดบิวต์เออไม่ได้คิดอะไรเลยครับใช่
ยังเลยครับเอาจริงๆยังเลย ยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับใช่
แล้วเรามีแบบการคิดแบบไว้ไว้สักนิดไหมแบบว่าพอเราเดบิวต์แล้วมันคิดไปนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะชื่อ
จริง
อ๋อ
นี้อะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าจริงๆอ่าจริงๆหนูมีแต่ว่ายังยังไม่ขอพูดละกันให้มันเป็นความลับใช
อ่าก็มีเสนอเสนอกันอ่า
เพราะว่ายั่งไม่ถึงเวลาเพราะว่า
ใช่ยังไม่ถึง
ใช่
ยังแบบว่า
เวลา
อะไรนะกับเพื่อนๆยังไอ้นี่กันอยู่ว่า
ใช่
ใช่ใช่
อะไรดี
ใช่
ตกลงตกลงปรงใจกันได้
อาจจะต้องเข้าประชุมอีกหลายหลายหลาย agenda เลย
ไปจะได้นะเออ
ใช่
อ่ะ ที่เห็นอโปเนาะเออมีแบบทวิตเรื่องเอ่อสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าใช่ครับ ก็รู้สึกดีใจครับจริงๆโปโปเองก็เป็นคนที่ติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เอ่อกฎหมายนี้ผ่านได้แบบไวไวที่สุดอยู่แล้วครับแล้วก็พอมาเป็นอย่างนี้จริงๆโปเองที่เป็นหนึ่งใน แอล จี บี ที คิว แล้วกันครับที่ยินดีมากแล้วก็พร้อมที่จะใช้กระบอกเสียงของตัวเองอย่างที่โปบอกว่า อยากให้มันแบบ ได้เป็นเรื่องของความเท่าเทียมในสังคมมากกว่าครับใช่
อ่ะเดี๋ยวแฟนๆจะได้เจอเรางานไหนกันอีกบ้างคะสำหรับเรา
อ๋อนี่เลย
เอ่อเดี๋ยวจะมีงาน เอ่อวันที่สาม
เอ็ด
สามสิบ
เอ้ยสามสิบ
สาม
สามสิบก่อน
สามสิบ สามสิบก่อน
หลงวันแล้วตอนนี้
หนูมึนอ่ะ
เพราะเดี๋ยวเราไปออก บอลจุฬาธรรมศาสตร์
ใช่ครับไปจุฬาธรรมศาสตร์ครับ
ใช่
แล้วก็มี Cat Expo ด้วยครับวันที่สามสิบ
ใช่มี Cat Expo
แล้วเป็นไงบ้างเรื่อง
ต่อกันเลย
เรื่องของผลงผลงานแฟนๆจะได้เตรียมเห็นยังไงบ้าง
ก็
ยังไงซิ
ตอนนี้โฟกัสที่เพลงเดบิวต์ของเราก่อนละกัน
โมนาลิซา
โมนาลิซาครับผม
ครับโมนาลิซาเป็นแบบล่าสุดของเราเลย
ใช่
อนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างงี้
แต่ว่าไล่ๆใกล้ๆใช่ป่ะมีเตรียมแล้วแน่นอน
ก็ อ่า
ก็ใกล้ไหม
เออ
อ่าก็รอ
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับตอนนี้
<laughs>
ใช่
สงสงกรานต์เราจะไปสาดน้ำกับแฟนๆไหมเอ่ย
โอ้ยก็ยังว่างอยู่นะครับไหมก็ยังว่างอยู่ยังได้อยู่นะครับ
เอ่ออ่ะก็ฝากดีกว่าค่ะฝากวงเราให้แฟนติดตามนะแล้วก็เพลงร้านร้านแล้วร้านแล้วร้าน
ครับผม
ค่ะ
ยังเพลง
อ๋อใกล้แล้ว
น่าจะใกล้ร้านแล้วครับ
ใกล้
ครับ
ใกล้
ร้าน
ใกล้ร้าน
ร้านแล้ว
แล้ว
แล้วครับ
นิดนึงอ่ะชวนเลย
เออชวนดีกว่าให้แบบ ร้านเลย
ผม
ก็ฝากทุกคนไปดู เอ็ม วี โมนาลิซาด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงล้านแล้วครับผม
ครับผม
สามารถดูได้ที่ Tada Labels ครับผม ทาง YouTube เลย
ครับ แล้วก็ฝากโซเชียลมีเดียของเราด้วยครับ DICE_SONRAY นะครับก็ติดตามกันได้ครับ
ครับ แล้วก็สามารถฟังโมนาลิซาได้ทุก streaming platform แล้วครับ อย่าลืมไปกดแชร์กดอะไรอย่างงี้กันได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
หนูโพสได้ไหมอ่ะเนี่ย